บทที่ 21 ข่าวที่ไม่คาดฝัน 2 ชอนยออุนดูเหมือนจะหงุดหงิด เป็นผลให้ทุกคนในห้องทำงานต่างตั้งใจเป็นพิเศษ ประธานบริษัทกระสับกระส่าย ตอนที่โฮจองขโมย terminal ซึ่งสามารถจุดชนวนระเบิดนาโนได้ เขาก็อยากจะวิ่งหนีไปเช่นกัน บ้าเอ๋ย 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 แต่โฮจองกลับถูกฆ่าตาย เป็นผลให้ไม่มีอะไรนอกจากการกลัวความตายแล่นเข้ามาในความคิดของเขา น่าเวทนาที่ได้เห็นใบหน้าที่มีเหงื่อท่วมของเขา เขาคงจะกลัวมากจริงๆ กึมจงโซกัดลิ้นราวกับว่าเขาเป็นประธานบริษัทเสียเอง พวกเขาหมดหนทางอย่างสิ้นเชิง เช่นเดียวกับโจอูซงที่กำลังคุกเข่าอยู่ในมุมห้องด้วยใบหน้าซีดเผือด เขาจงใจแสดงให้เราเห็น กึมจงโซแน่ใจแล้ว ตั้งแต่แรกเริ่ม เขาสงสัยในความจริงที่ว่า ไม่ว่าชายผู้นั้นจะแข็งแกร่งเพียงใด เขาก็ไม่ได้ปิดจุดลมปราณของพวกเขา แม้จะมีระเบิดนาโนอยู่ตาม ก็ยังมีโอกาสที่จะวิ่งหนีไปได้ เพราะเหตุไม่คาดฝันอาจเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่ว่าโฮจองได้เครื่องจุดชนวนไป หรือเขาคว้าโอกาสเอาไว้ได้ ชายผู้นั้นแค่ให้มันกับเขา อุปกรณ์นั้นไม่สามารถถูกแย่งชิงไปได้ง่ายๆจากปีศาจเช่นนี้ ถ้าลองคิดดูแล้ว เป็นเรื่องแปลกที่จะทิ้งวัตถุสำคัญเช่นนั้นไว้บนที่เท้าแขนของโซฟา และด้วยเหตุนี้ ทุกคนก็รู้ความจริง ความจริงที่ว่าระเบิดนาโนสามารถจุดชนวนได้โดยไม่ต้องใช้ terminal นี่มันอะไรกันแน่ ไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไร แต่ตอนนี้ปีศาจผู้นี้สามารถจุดชนวนระเบิดนาโนได้โดยไม่ต้องใช้ terminal และด้วยเหตุนี้ สถานการณ์ของพวกเขาก็ดูแย่ลงไปอีก เริ่มตั้งแต่กล้องวงจรปิดของบริษัทรปภ.ผู้อำนวยการที่เป็นยอดฝีมือขั้นเหนือกว่า และตู้เซฟลับที่มีระบบรักษาความปลอดภัย3ชั้น terminal นั้นไม่สามารถถูกขโมยได้ ไม่ว่ากึมจงโซจะคิดทบทวนกี่ครั้งก็ตาม ปีศาจที่บดขยี้ทุกสิ่งด้วยพลังอันเหนือล้น ปีศาจผู้นั้นควบคุมระเบิดนาโนได้แล้ว สำนักงานความมั่นคงสาธารณะ สุดท้ายแล้วก็เอาชีวิตของเขาไปอยู่ในกำมือของคนแปลกหน้า ความคิดของกึมจงโซสับสนอลหม่าน ตอนนี้มีอยู่2ทาง ทีมเทคนิคของสำนักงานความมั่นคงสาธารณะ หาวิธีปลดชนวนระเบิด หรือปีศาจตรงหน้าเขาเป็นคนปลดชนวนมัน อย่างแรกคือวิธีที่ปลอดภัยที่สุด แต่ พวกเขาจะทำแบบนั้นจริงๆหรือ สำนักงานความมั่นคงสาธารณะไม่ต้องการให้ประชาชนรู้ว่าพวกเขาได้ฝังสายลับไว้ในบริษัทต่างๆด้วยความกลัวว่าจะเสียชื่อเสียง นั่นคือเหตุผลที่เขาใช้เขา และไม่ใช่เจ้าหน้าที่อย่างเป็นทางการจากสำนักงานของเขา จะไม่แปลกเลยถ้าพวกเขาทอดทิ้งเขา ฉันควรลองเจรจากับชายผู้นั้นหรือไม่ แม้ว่าความเสี่ยงจะสูงก็ตาม
เขามองไปที่ชอนยอุนซึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะของยุนมุนพยองและจ้องมองไปที่จอภาพ เขากลัวว่าจะสร้างความประทับใจที่ไม่ดี เฮ้อเขาไม่ได้มีใบหน้าที่น่ารังเกียจไม่เหมือนโฮจองแต่ฉันก็ยังหวาดกลัว เมื่อเขามองไปที่ชอนยอุนราวกับมีพลังอันท่วมท้นถูกผลักเข้ามาหาเขา ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยชีวิตของเขาก็อาจตกอยู่ในอันตราย ฉันควรจะยอมแพ้และไว้ใจสำนักงานความมั่นคงสาธารณะดีไหม ไม่สิ แทนที่จะเชื่อใจพวกเขาฉันจะหาทางแก้ไขเอง กึมจงโซผู้กังวลใจตัดสินใจได้แล้ว สถานการณ์ยุ่งเหยิงไปหมด เดิมพันทุกสิ่งกับเรื่องนี้คงจะดีกว่า ดูจากปฏิกิริยาของเขาแล้วฉันอาจจะสามารถให้ข้อมูลแก่เขาและทำข้อตกลงได้ ดวงตาของกึมจงโซเป็นประกายขณะที่เขามองไปที่ชอนยาอุน ในอีกด้านหนึ่งชอนยาอุนกำลังจดจ่ออยู่กับการมองจอภาพ ข้อมูลจำนวนมากปรากฏอยู่ ซินยังเดลี่ 2043.07.41 บริษัท Black Sky หนึ่งใน3องค์กรที่ใหญ่ที่สุดของจีนล้มสลาย หลังจากประธานชอนฮันยันซงถูกจับกุมเมื่อปีที่แล้วราคาหุ้นของบริษัทก็ดิ่งลงสู่จุดต่ำสุดและผู้บริหารของบริษัท Black Sky ได้ประกาศยุบบริษัทในเที่ยงวันนี้ผ่านการประชุมผู้ถือหุ้นของพวกเขา บริษัทในเครือ 63 แห่งกำลังอยู่ในกระบวนการรื้อถอนและควบรวมกิจการ และรัฐบาลจีนคาดว่าสถานการณ์นี้จะทำให้เกิดความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง บทความนี้มาจากเมื่อ 26 ปีที่แล้ว นอกเหนือจากนั้นมีบทความหลายชิ้นถูกรายงานเป็นประเด็นร้อน บทความส่วนใหญ่กล่าวว่าภาพลักษณ์ของบริษัทเสียหายและราคาหุ้นของบริษัทดิ่งลงหลังจากประธานถูกจับกุม มันไม่สมเหตุสมผล บริษัทถูกยุบหลังจากประธานถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต มันเร็วเกินไป ชอนยาอุ่นซึ่งเพียงแค่ได้รับข้อมูลไม่คิดว่ามันสมเหตุสมผล มันมีบางอย่างแปลกๆข้อมูลดูเหมือนจะปลอมเกินไป ราวกับว่ามีบางอย่างที่เกี่ยวกับมุริมเกิดขึ้น ตัวอย่างที่ชัดเจนคือบทความถัดไป 2043.07.25 การก่อตั้งกรมมุริมแห่งคณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีดังจิสาร ผู้ประกาศการจัดตั้งมูริมใหม่ ประมาณ 10 วันหลังจากบริษัท Black Sky ถูกยุบ การลงทะเบียนมูริมก็เริ่มขึ้น นี่คือจุดที่เส้นแบ่งระหว่างรัฐบาลกับมูริมถูกลบออกไป ชอนยาอุนคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญธรรมดา แค่นี้ก็พอแล้ว เขาต้องการข้อมูลเพิ่มเติม แต่มันเป็นเรื่องเมื่อ 26 ปีที่แล้ว และหลายสิ่งหลายอย่างก็ขาดหายไป ตามที่นาโนบอก ข้อมูลสำคัญจำนวนมากถูกลบไปแล้ว ยุนหมุนพยองอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาไม่สามารถถามได้
เขารู้แค่เพียงเกี่ยวกับกลุ่มคู่แข่งในปัจจุบันของหกกระบี่ มีข้อจำกัดของข้อมูลที่เขาจะได้รับจากตำแหน่งของเขา ไอ้คนไร้ค่า ชอนยะอุ่นมองไปที่เขา บางทีเขาอาจรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองมา ยุนหมุนพยองก็ตัวสั่น ชอนนอุ่นเท้าคางบนมือ ขณะที่เขาครุ่นคิด แม้ว่าจะเป็นเส้นเวลาที่แตกต่างกัน แต่ลัทธิก็ล่มสลายง่ายเกินไป ฉันแค่ไม่เข้าใจเลย ในฐานะจอมมารฟ้าคนที่สองและประมุขเขาไม่สามารถยอมรับมันได้ ถ้าเป็นพรรคสวรรค์ปีศาจที่เขารู้จัก มันไม่สามารถล่มสลายเพราะภัยคุกคามและวิกฤตได้ เขาไม่เคยจินตนาการเลยว่ามันจะแตกสลายได้ง่ายดายขนาดนี้ มีคำตอบเดียวเท่านั้น ถ้าพรรคสวรรค์ปีศาจตกอยู่ในอันตรายและหายไป มีสิ่งหนึ่งที่เขาต้องทำ ตามหาพวกเขา หลังจากอ่านข้อมูลมาเกือบ2 ชั่วโมง ชอนยะอุ่นก็เข้าใจสถานการณ์ และลุกขึ้นยืนขณะที่เขาจัดระเบียบความคิด ทุกคนในห้องทำงานจ้องมองไปที่เขา ตอนนั้นเองที่เขาโทรมา ยุนมุนพยอง ครับ ท่านผู้อาวุโส เขาตอบทันที เป็นเวลา2 ชั่วโมงที่เขากังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่ตอนนี้ชนยาอุ่นกลับพูดในสิ่งที่ไม่คาดคิด เจ้าไม่ได้บอกหรือว่าเจ้ามีตำแหน่งที่สามารถพูดคุยกับผู้บังคับบัญชาได้ ดีมาก งั้นก็แจ้งสำนักงานใหญ่ไปว่าเจ้าได้ว่าจ้างคนใหม่มาโดยไม่มีปัญหา เจ้าไม่เข้าใจสิ่งที่ข้าพูดหรือ ขณะที่ชอนยาอุ่นถามด้วยคิ้วที่เลิกขึ้น หยุนหมุนพยองก็ส่ายหน้า อ่ะ ไม่ กระผมจะฝังสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ และทำให้แน่ใจว่ามันจะไม่รั่วไหลออกไป ชอนยาอุ่นพยักหน้ากับคำตอบนั้น ชอนยาอุ่นตั้งใจจะปิดบังสถานการณ์นี้ เพื่อไม่ให้เบลดซิกส์สังเกตเห็น เจ้าก็เข้าใจด้วยใช่ไหม แม้แต่ประธานก็ยังตอบในลักษณะเดียวกัน เขาตอบ แต่ก็ไม่อาจลบความไม่พอใจของตนได้ ฉันเป็นประธาน ทำไมเขาถึงทำตัวเหมือนเป็นผู้บังคับบัญชาของฉัน เขายังคงรำคาญยุนหมุนพยองอยู่ ไม่ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไร ชอนยาอุ่นก็จะดำเนินแผนของเขาต่อไป และตอนนี้ชอนยาอุ่นตั้งใจจะใช้เบลดซิกส์และตามหาร่องรอยของ Sky Demon Order พวกเขาไม่รู้ถึงการมีอยู่ของข้า ถ้าพวกเขารู้ ครั้งนี้ข้าจะทำลายพวกมันให้สิ้นซาก ทุกอย่างยังคงไม่ชัดเจนในตอนนี้ อย่างไรก็ตาม การหายไปของลัทธิของเขาไม่ใช่เหตุการณ์ธรรมชาติอย่างแน่นอน เขาไม่ได้เสียใจ เพียงแต่มุ่งมั่นเท่านั้น ถ้าข้าใช้คนนี้ให้ถูกวิธี มันก็จะคุ้มค่า ชอนยาอุนคิดเช่นนั้นขณะที่มองยุนหมุนพยอง ตำแหน่งที่เขามีสามารถนำไปใช้ได้หลายวิธี ชอนยาอุนวางแผนจะใช้เขาจนถึงที่สุด ราวกับว่าเขารับรู้บางสิ่งจากดวงตาของชอนยาอุนโดยสัญชาตญาณ ยุนหมุนพยองไม่สามารถซ่อนความวิตกกังวลของเขา
ชอนยออุนดึงบางสิ่งออกมาจากแขนเสื้อของเขา กระดาษแผ่นหนึ่งจากเบลซิกส์ผลจากการสอบสวนที่ร้องขอ ความน่าจะเป็นของมีสายลับคือ 80%ควรปลดทีม 7 ออก ให้ควบคุมตัวหัวหน้าทีม 3 ของหน่วยอาชญากรรมรุนแรง โมยงอีเมยอง ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 24 กุมภาพันธ์ มีกำหนด gate 26 warning โปรดทำลายข้อมูลภายในที่เป็นความลับให้แน่ใจกำลังทบทวนรายงานปฏิบัติการลอบสังหารผู้อำนวยการบริหารของยนคอมพานีที่ถูกนำขึ้นไปสู่ระดับสูง การชำระเงินครบกำหนดก่อน gate warning 26 คำสั่งที่ต้องปฏิบัติตาม ชอนยองอุนสังเกตเห็นสองสิ่ง เขาไม่เคยให้ความสนใจมันมาก่อน แต่ดูเหมือนว่าตระกูลโมยงจะเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าไม่ใช่ เขาก็คงจะต้องค้นหาข้อมูลจากที่อื่น หากทายาทของตระกูลโมยงอยู่ที่นั่น พวกเขาก็อาจจะมีข้อมูลที่แตกต่างออกไป มีเขียนไว้ให้ควบคุมใครบางคนจากตระกูลโมยง อาชญากรรมรุนแรงงั้นหรือ ชอนยออุนเรียกชื่อชายผู้ที่เชื่อฟังเขา หยุนมุนเพียง ครับ ท่านผู้อาวุโส ข้าต้องการเครื่องแต่งกายที่ดีที่สุด และหน้ากากหนังมนุษย์ของยุคนี้ ผู้อำนวยการขมวดคิ้ว เป็นเรื่องแปลกที่เขาเรียกมันว่ายุคนี้ แต่เขาไม่เข้าใจว่าหน้ากากหนังมนุษย์คืออะไร ผม หน้ากากหนังมนุษย์คืออะไรครับ ท่านผู้อาวุโส
หน้ากากหนังมนุษย์ หมายถึงหน้ากากที่ทำจากผิวหนังมนุษย์ หรือสัตว์บางชนิดเพื่อปลอมแปลงใครบางคนเป็นอีกคนหนึ่ง เมื่อเขาอยู่ในมูริม มันมีประโยชน์ต่อชอนยออุน ชอนยออุนตัดสินใจว่าเขาจะต้องใช้มันเพื่อเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเขา เนื่องจากกรมความมั่นคงสาธารณะ เจ้าไม่รู้ว่าหน้ากากหนังมนุษย์คืออะไรหรือ ตอนนั้นเองที่มีคนแทรกขึ้นมา ท่านกำลังพูดถึงสิ่งที่เหมือนสำลีที่สามารถนำมาแปะบนใบหน้าได้หรือเปล่า เขาคือกึมจงโซ หยุนมุนเพียงพยักหน้ากับคำพูดเหล่านั้น ชอนยออุนพอจะเข้าใจได้คร่าวๆ ข้าต้องการอันหนึ่ง นั่น ท่านผู้อำนวยการ มีผู้เชี่ยวชาญที่ผมรู้จักครับ ให้ผมนำทางท่านได้ไหม กึมจงโซแทรกเข้ามา นี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขา เยี่ยมเลย นี่แหละ ฉันกำลังพยายามสร้างโอกาสอยู่พอดี ผู้อำนวยการมองกึมจงโซด้วยดวงตาที่หรี่ลง เขารู้ว่าเด็กคนนี้เป็นสายลับของกรมความมั่นคงสาธารณะ ตามที่ระบุไว้ในคำสั่ง และข้อมูลบนกระดาษในตู้เซฟ เขาพยายามจะเตือนเขา ท่านผู้อาวุโส คนนั้นคือ แน่นอนว่าชอนยออุนก็เคยดูกระดาษแผ่นนั้นมาแล้ว ไม่มีทางที่เขาจะไม่รู้ แต่ชอนยออุนไม่สนใจ เขากำลังวางแผนที่จะใช้กรมความมั่นคงสาธารณะในระดับหนึ่งด้วยเช่นกัน ไม่เป็นไร ข้าจัดการเองได้ ไม่ต้องกังวล กระผมเข้าใจแล้ว หยุนมุนเพียงพยักหน้า และถอยออกไป
และชอนยออุ่นก็พูดกับชายหนุ่มคนนั้น นำทางข้าไป ครับ กระผมจะนำทางท่านไปเดี๋ยวนี้เลย ด้วยความตื่นเต้นกึมจงโซพยายามจะนำทางเขาออกไปข้างนอก เขาอยู่ภายใต้ความสงสัยอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงต้องรีบออกไป ตอนนั้นเองหยุนหมุนพี่อองหยุดเขากึมจงโซหยุดลงพร้อมกับขมวดคิ้ว ดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่เรื่องง่ายหัวใจของเขากำลังเต้นแรง ชอนยาอุ่นซึ่งกำลังเดินตามกึมจงโซไปถามขึ้นเมื่อหยุนหมุนพยองหยิบนามบัตรออกมาแล้วพูดว่า โปรดรับนี่ไว้ครับ นี่คือบัตรองค์กรครับ หากท่านตัดชุดและตัดผมท่านอาจต้องใช้มัน ท่านสามารถใช้ได้ตามที่ท่านต้องการเลยครับ ยุนหมุนพยองพยายามเอาใจชอนยออุนกึมจงโซที่กำลังประมาถอนหายใจเขารู้สึกดีใจ เขากังวลว่าจะมีคนอื่นบอกความจริงกับชอนยออุน ดังนั้นเขาจึงรีบนำทางพวกเขาออกจากอาคารให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ด้านนอก ห่างออกไปไม่กี่ช่วงตึก รถอาวีของโฮจองผู้ตายจอดอยู่ ฉันขับรถเก่ง ถ้าเขาขับรถไม่เก่ง เขาก็คงไม่ได้กุญแจมา และกุญแจก็คงถูกทำลายไปพร้อมกับโฮจองที่ถูกเผา
ราวกับเลขา เขาเปิดประตูให้ชอนยออุน แล้วจึงเข้าไปนั่งที่นั่งคนขับ เขาจำเป็นต้องมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่เขาสามารถพูดคุยกับชอนยออุนได้ กึ่มจงโซเคลื่อนรถไปยังชานเมืองทางเหนือ เขารู้จักสถานที่ทั้งกรมและบริษัทจะไม่พบเขา หลังจากขับรถไปประมาณ 30 นาที ชอนยออุนซึ่งนั่งอยู่เบาะหลัง ก็เอ่ยปากขึ้นเมื่อเห็นว่าสถานที่นั้นไม่มีตึกอาคารและผู้คนน้อยมาก เราจะไปคุยกันไกลแค่ไหน กึ่มจงโซมองชอนยออุนผ่านกระจกมองหลัง เขาไม่คิดว่าชอนยออุนจะรับรู้ถึงเจตนาของเขา เขาเก่งเรื่องการจับผิดจริงๆ เขากวาดสายตามองไปรอบๆ สถานที่ที่เขาอยู่ตอนนี้มีเสาไฟฟ้าและมีคนน้อยมาก แค่นี้น่าจะพอแล้ว เขาจอดรถข้างถนน กึมจงโซหันหน้าไป ตามตรงเขาคิดว่าชอนยออุนจะปล่อยเขาไป ผมขอโทษครับ ผมควรจะบอกคุณล่วงหน้า ในตอนนั้นเอง รถอาวีสีดำคันหนึ่งปรากฏขึ้น พุ่งตรงเข้ามาหาพวกเขาด้วยความเร็วสูงผ่านกระจกหลัง ไม่ว่าใครมองก็ดูเหมือนว่ารถคันนั้นตั้งใจจะพุ่งชนรถของพวกเขา มันสายเกินไปแล้วที่จะสตาร์ทรถแล้วเหยียบคันเร่ง กึมจงโซจึงตะโกน คุณต้องรีบออกไปเดี๋ยวนี้ เรื่องมากจริงๆ ในตอนนั้น ชอนยออุนเหวี่ยงมือไปข้างหลัง แล้วดันบางสิ่งบางอย่างไปด้านข้าง ปัง คลืน ในขณะนั้นเอง รถอาวีสีดำคันนั้นที่กำลังจะพุ่งชนพวกเขาก็พลิกคว่ำและชนกระแทก